สวัสดีครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะยดาพารวยค่ะ
นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเราก็มีนัดกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงสนามหลวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะมีการบวงสรวงกันชื่อทริปว่ายกดวงเศรษฐีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
อ่า
เวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีมาเจอกันพร้อมเพรียงนะคะ เพื่อที่เราทำการสวดมนต์ไหว้พระก่อนจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงจริงตอน เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ทางฝั่งกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
อ่ะ ถามก่อน ถามก่อนว่าทำไมเราถึงต้องจัดไปบวงสรวงตรงศาลหลักเมืองไปพระแม่ธรณีแล้วก็ไปวัดพระแก้ว
จริงๆ เหตุปัจจัยคืออย่างนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องราวตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดค่ะ มีหลาย ๆ คนที่เจอวิกฤตในปัญหาชีวิตตกต่ำ มันเหมือนทำอะไรก็ไม่สู้ดีสักที เหมือนมีอาถรรพ์เกิดขึ้นในชีวิต เราก็เลยเกิดการจัดทริปเนี้ยเกิดขึ้น ชื่อทริปว่ายกดวงเศรษฐีกรุงรัตนโกสินทร์ พาลูกค้าไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อไปยกดวงทำให้มีหลักมีชัยในชีวิต มีดวงชะตาที่ขึ้นอยู่กับดวงแผ่นดิน แล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีเพื่อขอเปิดทางทรัพย์นะคะ แล้วก็ไปไหว้ต่อที่วัดพระแก้ว เพื่อไปขอสิริมงคลต่อองค์พระแก้วมรกตค่ะ
นะก็พรุ่งนี้นะครับ การแต่งกายนะครับอ่าใส่ชุดขาวกางเกงขายาวไม่เสื้อแขนกุดนะครับ เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับกางเกงขาดขาดไม่ได้นะครับ
ไม่กางเกงขาดขาดด้วย
ชุดขาวนะครับ ก็ไปได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไร เราจัดการเตรียมไว้ให้แล้วนะครับนะเอาขอแค่ใจแล้วก็ความศรัทธาไปนะ แล้วก็ไปเจอกับบิ๊กสระแก้วแล้วก็อาจารย์ยดานะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วแล้วก็อาจารย์ยดาครับ สวัสดีครับ